แนะนำให้ทุกคนเลี้ยงได้ ไม่เน้นขายเยอะ เน้นให้ทุกคนเลี้ยงแล้วมีความสุข ราคาเหมาะสม
ไอ้พื้นที่เฮามีนอกจากนี้อีกอยู่บ่นี่
มีครับ
อยู่ฟาร์มใหญ่แม่นบ่
ก็จะมีที่ในหมู่บ้านครับ แล้วก็จะมีของญาติๆที่ว่าทำให้เขาทำให้ ผมก็จะขายแค่ตรงนี้แหละ ผมมีที่ขายก็คือขายตรงนี้ที่เดียว ไม่ได้ขายที่อื่น ขายที่นี้ที่เดียว
แต่หม่องอื่นก็สิเป็นหม่องเพาะหม่องหยังจั่งซี้แม่นบ่
ที่อื่นก็จะเป็นพวก เป็นที่บ้านแม่อะไรเงี้ยครับ พวกแม่พวกพี่ชาย
อ๋อ เป็นเครือญาติเครือหยังกันแม่นบ่ครับ
ผมว่าส่วนมากผมไม่ได้เพาะเองแล้ว ผมจะเป็นฝ่ายขายมากกว่า
อ๋อ เป็นฝ่ายเอามาขายให้เพิ่น
ครับ ผมเป็นฝ่ายขาย ฝ่ายประชาสัมพันธ์
ฝ่ายการตลาดให้
ผลิตต่างหาก อันนี้ตัวละ 1 บาท
ตัวละ 1 บาท
ครับ อันนี้ 1 บาท เมื่อกี้จะบาท 50 ที่อยู่ข้างบนที่ให้เห็น
ที่ว่ามัน
นี่ 1 บาท แล้วก็จะมีแปลงเพศ แปลงเพศอยู่ทางนู้น
บาท 50 <laughs> บาท 50 มันสิบ่ใหญ่กว่ากันหลายอยู่
บาท 50 ใหญ่กว่าเยอะครับ ใหญ่กว่า
เนาะ
ครับ ใหญ่กว่าเยอะเลย ถ้าจะเอาตัวธรรมดานะ ถ้าหมันก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่หมันมันจะ 2 บาท 50 มันจะแพงกว่าปลานิลหมันอีก
แต่มันสิโตใหญ่กว่าบ่ คือโตเร็วกว่า
โตเร็วกว่าครับ ทับทิมหมันมันจะแพงกว่าปลานิลธรรมดาอยู่แล้ว
อันนี้คือ
นี่ครับ มันจะใหญ่กว่าตรงนู้นนิดเดียว
อ๋อ
นี่ 2 บาท 50
ตัวนี้แปลงแล้วเนาะ
ครับ นี่แปลงเพศ 2 บาท 50
อ๋อ โอเค
มันหายาก ซึ่งผมจะ คือจะไม่หลอกขาย บางคนเนาะ ถ้าไม่มีทับทิมแปลงเพศ แต่ลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ จัดให้ลูกค้า ก็เจอราคานั่นแหละครับ ราคาแพงๆไปแล้วก็ปลาไม่ใช่หมันนั่นแหละครับ แต่ผมไม่ ผมจะบอกว่าหมันก็หมัน มีก็มี ไม่มีก็คือไม่มี จะไม่หลอกขาย
เอา
เอาตัวไหนดี
ถ้าเราไปเลี้ยง ถ้าตัวละบาทนี่ เลี้ยงจักมื้อมันสิส่ำตัวนั้น
ประมาณ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เนาะ
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ถึงเท่าตัวนู้น ต้องให้อาหารทุกวันด้วย ต้องเป็นบ่อดินนะ
เอาปลาที่มันปล่อยรวมกันได้ มีปลานิล
ปลานิล ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ปลาแรด
ปลาแรด
ปลาโก้ ปลายี่สก
ปลายี่สก
ปลาจีน ปลาสลิด
ปลาสลิด ปลาสลิดมีปะ
มีครับ
ปลาสลิดก็ได้ ปลายี่สก
จะเป็นปลากินพืชเลยที่ว่ามาเนี่ย
มันบ่กินกันแม่นบ่
ไม่ครับ มันจะเป็นปลากินพืชครับ
ปลายี่สก
แต่เราต้องให้อาหารเขา เขาถึงจะใหญ่ ถ้าอาหารจากธรรมชาติเขาก็นี่ มีแหน มีผักบุ้ง มีขี้วัวขี้ควายแหละครับ ขี้วัวขี้ควาย
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัว 1 บาท
เอาตัวนี้จัก แต่มันบ่กินกันเนาะ
ไม่กินครับ ไม่กินปลากินพืชครับ
ไซส์น้อย ไซส์ใหญ่
ครับ เป็นปลากินพืช ไม่กินกันครับ
ก็เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวละบาท แต่ตัวนั้นมันก็ใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่ครับ ใหญ่
เอาตัวนั้นเลยว่า
แล้วแต่ครับ
เอาตัวนั้นเลยก็ได้
ครับ
ตัวนั้น
กี่ตัวครับ
เอาตัวนั้นจัก 500 ตัว
ได้ครับ
แล้วก็ปลาอิหยังอีกอะ ปลาสลิด
ครับ
ปลาสลิดก็อยู่ข้างบนบ่
ครับ สลิดอยู่ข้างบนครับ สลิดตัวละ 1 บาท 50 ครับ
นี่บ่อปลา โอ้ ขี่เข้ามาอย่างไกล
ลึก ลึก มาจากรัตนะก็ไกลด้วย ประมาณ 90 โลครับ
รัตนะก็สิมีหมออิหยังมาเอา หมอช่างแอร์ไหม แกมาเอาอยู่ แกว่าได้กุ้งนำ มีกุ้งนำอยู่บ่
ไม่มีครับ
กุ้งบ่มีเลยเนาะ
ครับ
กุ้งฝอยไหม
กุ้งฝอยไม่มีครับ มันแล้วแต่จังหวะ ถ้ากุ้งฝอยมันจะชอบ เราต้องรอตอนสุกบ่อ มันก็มีแป๊บเดียวก็หมด เพราะว่าในหมู่บ้านเขาก็อยากได้กัน
เขาไปกินมัน
มันเต้น เขาไปตำไป บางคนไปทอดใส่ไข่ เอาไปเลี้ยงบ่อดินนะครับเนาะ
บ่อดินครับ
ครับ
แต่น้ำใสบ่มีปัญหาเนาะ
น้ำใสดีครับ น้ำใสดี
น้ำเป็นสีฟ้าเลยเหรอ
ครับ ครับ
เพราะว่าอาศัยว่าเห็น
ยังไม่ลงขี้วัวขี้ควายเนาะ
ยัง ยังครับ
ถ้าไม่รังเกียจอะ ลงก็ได้เด้อ อีกสัก แต่ต้องให้ปลาอายุ 1 เดือนก่อน
บัดทีนี้ ถ้าลงย่านน้ำมันขุ่นไหม
ครับ ครับ มันไม่ขุ่น มันทำให้น้ำเขียว
บ่
ไม่ขุ่นครับ
เพราะว่าลูกสาวก็เล่นน้ำไหม
ครับ
ลูกสาวที่มานี่เพิ่นก็เล่นซุมื้อเอาโลด
ถ้าเล่นปลาอาจจะไม่ค่อยโตนะ เพราะว่าปลามันตื่น
บ่ บ่
ครับ ปลามันตื่น ถ้าเราเล่นน่ะ ปลามันจะตื่น
บ่
ปลาจะไม่ค่อยกินอาหาร ปลามันจะตื่น ตื่นคนเล่นน้ำ
อันนี้ตัวบาท 50 เนาะ
ไซส์เดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกันกับข้างบน
ข้างบนเนาะ ไซส์เดียวกันเนาะ ตักขึ้นไป
พอดีข้างบนมาไม่พอ 500 ตัว
ปลาในเด้อครับ
ปลาใน ปลาในตัวละ 1 บาท
ปลาในมีอยู่เนาะ
มีครับ
ปลาในสีคือกันแม่นบ่
สีทองครับ สีทองเลย
เอาปลาในนำครับ อาศัยว่ามันเป็นฝูงเนี่ย มันงามนำไหม
ครับ
ปลาใน ปลาทับทิม ก็สิเลี้ยงไว้เบิ่งหั้นแหล้วส่วน
ข้างบนหมดก็มาตักนี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทยอยตักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าปลามันหลายชนิด เกือบ 20 ชนิดครับ 10 กว่าชนิด เกือบ 20 เนี่ย มันก็เลยต้อง
ปลายี่สบบ่
ยี่สบก็จะเป็นปลากินพืช จะเป็นปลาใหญ่
ปลาตัวใดเขาพิษบูรณ์นี่
ปลาพิษบูรณ์จะเป็นปลากามั้งครับ ส่วนมากจะเป็นปลากานะ ปลาเพี้ยครับ
บ่
ที่ว่าพิษบูรณ์อะ
บ่
ครับ ปลาเพี้ย
พิษบูรณ์ ย่านปลาตัวใดพิษบูรณ์สิบ่เอาไหม ย่านไม่ออกเขาฆ่าพวกเขากิน ปลาอิหยัง ปลายี่สบแม่นเนาะ
ยี่สบมันก็จะคล้ายๆ กระโห้ เป็นปลาน้ำลึกใหญ่ๆ ที่เวลาเขาหว่านแหลงหนอง มันจะกระโดดตุ้มตามตุ้มตาม
แต่มันบ่กินกันแม่นบ่
อันนี้ฮะ
มันบ่กินกันแม่นเนาะ
ไม่กินครับ เป็นปลาใหญ่โตเร็ว แต่เป็นปลากินพืช กินพืช 100% เลย เนี่ย พวกที่ผมแนะนำก็คือกินพืช 100%
ปลายี่สบเนาะ
ครับ ยี่สบ ปลาจีน กระโห้ นิล ตะเพียนใน สลิด อันนี้กินพืช 100% เลย
เอา กะว่าเบิ่ง กะว่าหยังนี่ล่ะ